ตีดูด้านหนึ่งก็รู้ว่าพอทายได้ไหมดูด้านหนึ่งดูด้านหนึ่งถ้าดูด้วยสายตาไม่ได้ถ้าดูด้วยสายตาไม่ได้ก็ต้องใจร้อนในวันเยาว์วัยทำงานพยายามทั้งข้างทางกระทรวงของเราต้องไปดูดีดูด้าน

បាទครับមានការផ្សាយតាមបាទមេលេខាងទីតេកទៅណាครับនេះយើងទីមិននិយាយតែប្រកយើងនេះលោកជំទាវទីប្រលងខាងពីបង